แร่ Neodymium ND เป็นธาตุโลหะหายากในกลุ่มแลนทาไนต์ มีคุณสมบัติแม่เหล็กสูงมาก ใช้ผลิตแม่เหล็กถาวรในเทคโนโลยีทันสมัย เช่น มอเตอร์ EV กังหันลม และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่มีข้อควรระวังเรื่องการกัดกร่อนและความไวต่ออุณหภูมิสูง ส่วนประกอบและคุณสมบัติพื้นฐาน สัญลักษณ์ Nd เลขอะตอม 60 มวลอะตอม 144.24 กรัมต่อโมล กลุ่มเคมี แลนทาไนต์ แรร์เอิร์ธ ลักษณะ โลหะสีเงินอมเหลือง การจัดเรียงอิเล็กตรอน Xe 4f4 6s2 คุณสมบัติเด่นของแม่เหล็ก Neodymium ประกอบด้วย Neodymium ไอออน Fe โบรอน B แรงแม่เหล็กสูงมาก สร้างสนามแม่เหล็กแรงกว่าแม่เหล็กเฟอร์ไรต์ถึง 10 เท่า พลังงานแม่เหล็กสูงสุดมากกว่า 50 MGOE ขนาดเล็กน้ำหนักเบา แต่ให้แรงแม่เหล็กสูง ข้อดี ให้แรงแม่เหล็กสูงในขนาดเล็ก เหมาะกับการย่อขนาดอุปกรณ์ ประสิทธิภาพสูงในงานอุตสาหกรรมทันสมัย ใช้พลังงานน้อยในการทำงาน ข้อเสีย กัดกร่อนได้ง่าย ต้องเคลือบผิวเพื่อป้องกัน ทนความร้อนไม่ดี เสี่ยงต่อการเสื่อมสภาพเมื่อใช้งานในอุณหภูมิสูง